น้องอิ๋งได้ครูเพลงมืออาชีพ จับมือสอนคำต่อคำไม่ปังให้มันรู้ไปงวดเนี้ยสุดยอด ก็ ไปดูคลิปในหลายๆช่องนะครับตอนนี้มีการพัฒนาการในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะมากเลยน้องอิงเริ่มพัฒนาจากอดีตนะเล่าอดีตก่อนสมัยตอนที่น้องอยู่ในเดือนแรกๆนะครับน้องขึ้นไปร้องเพลงแล้วลำไม่เป็น ลำ อย่างเงี้ยลำไม่คล่องว่างั้นเถอะลำไม่เก่งลำได้แต่ลำไม่เก่งน้องถึงกับร้องไห้ น้อยใจในตัวเองว่า รำไม่เก่งนะร้องได้พวกครูต่างๆก็มาปลอบจน ปลอบอยู่เป็นหลายนาทีกว่าจะหัวเราะกว่าจะกลับขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดูด้วย
บ่ได้ตกใจน้องกดดันเจ้าของ
ที่เพื่อนนั่นกดดันเพื่อนอยู่แล้วว่าฟ้อนน้ำหมู่บ่ได้เสียใจเจ้าของ
เพิ่นกดดันเจ้าของกดน้ำหมู่บ่ได้ เห็นหมู่เฮ็ดได้นะว่ากูคือเฮ็ดบ่ได้
ใจเจ้าของเฮ็ดบ่ได้น่ะนะในความหมายของเพิ่น
ความหมายเพิ่นน่ะ
มามือเดียวที่ฟ้อนเป็นเบิดท่ามันก็อัจฉริยะก็มู
เขาก็เซินไปได้แล้วเขาก็ได้
ว่าแต่นี่มันก็ยังได้น้ำหมู่หลายทาอยู่เด้
เท่านั้นแล้ว
นี่
นางได้อยู่เด้นางบ่แม่นว่าบ่ได้เด้
บ่ได้
เขาก็เซินเบิกไปเลย
นางก็บ่ได้นิ่งดูดายนี่นางก็เฮ็ดเก่งอยู่
มาคิด หลายดู
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้
โอเคไหมลูก
เพราะว่าอ้ายเพราะว่าเอื้อยเพราะว่าแม่เนาะ
ไป
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วนั่น
แต่ทานอน
ได้กำลังใจหลายเด้ได้กำลังใจหลายอ่ะ
เก็บแล้วหัวชัก
เพิ่นได้กำลังใจหลายเพิ่นได้กำลังใจหลาย
คนเก่ง
ช่วงนั้นน่ะน้องเขาเรียกมีแรงกดดันในเรื่องการร้องในการเรื่องการรำการเต้นอะไรน้องยังพัฒนาไม่ถึงจุดที่ น้องพอใจในตัวน้องแต่หลังจากนั้นน้องก็พัฒนาไปเรื่อยพ่อโจก็เทรนสอนแล้วก็ยังไม่มีแม่ครูพ่อครูที่ สอนเรื่อง หมอลำแบบจริงๆจังๆให้กับน้องตอนนี้ช่วงสักปีหนึ่งมาแล้วเนี่ยน้องเริ่มเรียนรู้ที่จะ ร้องหมอลำให้เก่งขึ้นนะจากแม่ครูพ่อครูในวงอย่างเช่นแม่ปีแม่ฝ้ายพ่ออาทิตย์ ที่เริ่มมาสอนพ่อกันชัยพ่อยุทธอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่เต็มร้อยคือ การร้องการรำอาจจะครูเหล่านี้อาจจะยังไม่เข้าใจจิตใจของน้องอย่างลึกซึ้ง แต่ณวันเนี้ย น้องนะกลับไปเรียนกับครูหมอลำมืออาชีพซึ่งเคยสอนน้องมาก่อนในอดีตแล้วก็เข้าใจจิตใจน้อง น้องก็เริ่ม มาฝึกร้องรำโดยแม่ครูคนนี้มาสอนแบบ ถ้าพูดเป็นภาษาช่างก็คือจับมือทำอะ คำต่อคำเลยว่าร้องแบบนี้เอื้อนแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลย และน้องมีความตั้งใจสูงมากที่จะพัฒนาการเป็นหมอรำแบบสุดยอดอะแบบมืออาชีพเพราะน้องอยู่ในวงหมอลำเนาะต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้ปังให้ดังเข้าไปตอนนี้น้องฝึกกลอนลำฝึกเพลงลำ อะไรแบบ เยอะมากเยอะแล้วออกมาดี นะอย่างที่ร้องบนเวทีเมื่อคืนก็สุดยอด สุดยอดนะเพลงใหม่สร้างผสมน้องฮักฮัก โอ้โหเสียงสาดเสียง ลำแบบ สนุกสนานเลย จะเห็นได้ว่า คนมีของอ่ะ มีดีอยู่ในตัวเอามาพัฒนาเอามาเจรไน ในเหลี่ยมเป็นเพชรอ่ะนะ มันเพชรมีหลายเหลี่ยมถูกไหมจะเจรไนเหลี่ยมไหนเหลี่ยมนั้นก็งดงามก็สวยงามขึ้นมา ใครเห็นด้วยเม้นมา สวยงามจริงๆนะครับแล้วครู เพลงคนนี้เป็นครูรุ่นย่าเลยนะมืออาชีพรุ่นย่า คือน้องเคยไปเรียนไปร้องไปรำกับครูคนนี้ในแรกๆเลยแต่ไม่ได้ออกสื่อนะช่วงแรกอะแต่หลังจากนี้มาออกสื่อแล้วเป็นไงล่ะลูกสาว โคตรสุดยอด สุดยอดมากทั้งเพลงเมื่อคืนเนี่ยนะ โอ้โหเพลงหลายๆเพลงที่น้องร้องมันอินกินใจแล้วมันได้อรรถรสของความเป็นหมอลำ มันได้อรรถรสของความมันการเต้นการอะไรจังหวะน้องเริ่มดีขึ้น entertain ไม่ต้องพูดกัน ตอนนี้เรื่อง entertain พ่อโจไว้ใจได้เลย แต่เรื่อง การร้องรำเพลินการร้องหมอลำเนี่ยอาจจะยังไม่เก่งจี๊ดจ๊าด แต่หลังจากที่น้องได้แม่ครูคนนี้มา train บ่อยขึ้นถี่ขึ้นนี่ รับรองแซ่บแน่นอนจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะเดี๋ยวลุงเอาขึ้นให้ดูช่วงท้ายๆนะสัก นิดสักหน่อยละกันเพื่อที่จะได้เห็นภาพของน้องเห็นภาพในการพัฒนาการของน้องว่า เป็นอย่างไร จากดูคลิปก่อนหน้าว่า น้องน้อยใจตัวเองว่ารำไม่เก่ง โน่นนี่นั่นไม่เก่งแล้วครูในวงช่วยกันปลอบใจกับภาพที่เป็นปัจจุบันที่น้อง ฝึกร้องฝึกรำมืออาชีพเป็นแบบนี้แหละครับจะอยู่ไม่นิ่งในเรื่องการพัฒนาตัวน้องพัฒนาตัวตลอดเวลาซ้อมเพลงโน้นเพลงนี้ไปขอครูปอ ร้องเพลงนั้นเพลงนี้แสดงว่าน้องซ้อมจน ขึ้นใจซ้อมจน เขาเรียก เข้าที่เข้าทางอ่ะ จนเข้าปาก เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ร้องได้เยอะขึ้นมากขึ้น ปกติ นักร้องนำเขาจะร้องกันแค่ 3 ถึง 5 เพลงนะน้องอิงล่อไป 7 ถึง 8 เพลง คืนหนึ่งนะ โอ้โหแล้วขอเองด้วยนะไม่ใช่ โดยทั่วไปนักร้องแถวหน้าเขาจะไม่ร้องเยอะเพราะถนอมตัวนะแต่นี่แถวหน้าร้องเยอะแล้วขอออกไปลำด้วย ขอออกไปเป็น ออกไปลำเรื่องด้วยออกไปเต้ยด้วยโอ้โห คนในวงดูไว้ น้องๆที่เข้ามาดูไว้ดูน้องอิงไว้ว่าน้องอิงเนี่ย ทุ่มสุดฤทธิ์สู้สุดตัวและไม่กลัวใครที่จะเรื่องการพัฒนาเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่อง หมอรำ นะถ้าได้ครูคนนี้ สอนแบบนี้ไม่นาน นะครับน้องจะเก่งจะ ลุกเล่นอะไรจะแผ่วพราวเพราะทุกอย่างมีอยู่ในตัวน้องแล้วเพียงแต่ให้น้องฝึก อีกนิดนึงเจรไนอีกหน่อยนึงมันจะได้มันจะถึงจริงไหม จริงเม้นมา ให้ดูหน่อย <laughs> มันสุดยอดจริงๆเลย หาได้ยากนะครับคนที่พัฒนาได้ขนาดนี้ เนาะเอาฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ตรงนี้นี่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อให้พลาดคลิปดีๆของน้องแล้วก็มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น FC น้องอิง มีส่วนลดให้เอาดูคลิปครับ
มันถึงว่างแต่มันถึงว่าง
เอาเลยลูกเอาเลยสไตล์จะลองดู
ถีบปะเนาะ
เอาเลยลูกอิงเก่งอยู่แล้วลูกได้แล้วเสียงได้แล้ว
เทอม
โอ้ย โอ้ย วาสนา อีน้องสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพินนา ใส่ผู้ใด โอ้ยเด้อน้อง ละเมื่อนึกนั่งยืนให้อยู่ริมบึงพระลานชัยพน้ำอ้อมกอแกง ไปเบิดแห้งบ่พอสู่มายืนให้อยู่เลาะบึง แต่ลำพึงย่อมือไหวสามทีกราบเจ้าพ่อ และแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนางกอดเขาให้หาเจ้าอยู่เลาะบึง ฝากไปถึงใครคนนั้นให้โดนใจเด้อเจ้า และอยู่ฝ่ายสุขดินต่อ และได้ยินเสียงนกฮูกเอิญเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนโอ้ยเด้อน้อง โอ้ยน้อโอ้ยนาโอ้ย นะ ไม่จะเป็นกอนดนตรีแล้วนะ ได้ไม่เป็นไร เสียงมันสดให้กับ
โอ้
คาถานิยมเสกมนต์ไปคงหัวใจคนจร อย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กับเมืองร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระราชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแต่ไอ้นั้นใหญ่ส่งตามสายลม
โอ้โหลูกสาวมันโคตรเลยอ่ะโคตรเลยพัฒนาการไม่หยุดยั้งนะเอาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>